นี่คือหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับครูบาอาจารย์ เป็นพิมพ์ แบบเนื้อออกจะเป็นแบบ รอยกระเทาะจะเป็นออกน้ำตาลนะครับน้ำตาลออกขาวๆนะครับ แต่ว่า คงเป็นผงคลุกลักนะครับ เป็นแบบเนื้อดินเนื้อผงคลุกลักไม่เหมือนกับองค์สีแดงนะครับ สีแดงน่าจะเป็นผงคลุกดินไม่มีลัก นะครับนี่ก็คงจะเป็นผงคลุกลักเป็นพวกลักน้ำเกี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ที่เราเรียกกันนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ดูนี่เป็นองค์ที่สองนะครับครูบาอาจารย์เป็นองค์สีแบบลักเกาะดี ออกจะดำนะครับ ก็จะถ่ายเป็นองค์ที่สองและองค์ที่สามก็พิมพ์เดียวกันเลยนะครับครูบาอาจารย์แล้วก็ ลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ก็ดูว่าเป็นพระคนละองค์กันก็เลยลง ติดกันเอาไว้นะครับครูบาอาจารย์แล้วก็จะได้ศึกษากันว่าองค์เนื้อดำนี่จะเล็ก กว่าองค์แดงนะครับ แต่แบบว่า จะไม่สูงเท่าองค์แดง องค์แดงนี่จะสูงกว่าประมาณ1เซนนะครับ องค์แดงจะสูงกว่าองค์ดำนี่ประมาณ1เซนนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน นะครับจากศูนย์พระ ARL นะครับครูบาอาจารย์ นี่ครับครูบาอาจารย์เป็นเนื้อดำนะครับ เนื้อผงคลุกลัก หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ก็ เรื่องแบบลักษณะต่างๆก็จะเหมือนกับองค์แดงนะครับแต่ความคมชัด อะไรต่างๆก็อาจจะน้อยกว่านะครับองค์นี้องค์แดงจะชัดกว่านะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL นะครับก็ดูเนื้อนะครับครูบาอาจารย์เนื้อที่เราดูตรงร่องรอยการกระเทาะนะครับ ลงการกระเทาะเราจะเห็นว่าเป็นเนื้อออกจะแบบน้ำตาลออกขาวๆแบบเหลืองๆนี่ครับอย่างที่เห็นเนี่ย รอยกระเทาะเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า เนื้อภายในไม่เหมือนกับองค์แดงนะครับ แตกต่างกันนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน การวางแขนอะไรต่างๆก็จะคล้ายตัว W อย่างที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็ พูดไว้นะครับดูผิวนะครับครูบาอาจารย์ก็ตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยครับ เพราะเป็นพระแบบเนื้อออกจะลานเพราะว่าเป็นพระเก่านะครับ ก็ตามประวัติแบบต่างๆ ที่พูดมาก็ว่าอาจจะ6กว่าหรือ7กว่านะครับ บางท่านก็บอกระบุออกมาเลยว่าปี72ผมก็ไม่ทราบครับ แต่ผมมีผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูศึกษากัน นะครับ จะแท้เก๊อะไรยังไงก็แล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์คาบ ไขอะไรมีขี้ฝุ่นดินอะไรต่างๆเกาะตามซอกก็จะเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ เพราะว่าพระเก่าและพระ เก็บพระแท้ ธรรมชาติความเก่านี่เป็นเรื่องจำเป็นมากนะครับครูบาอาจารย์แล้วก็เนื้อพระ ความถึงว่าพระเกือบ100 ปีเป็นยังไง ก็น่าจะ เดานะวิเคราะห์ได้นะครับครูบาอาจารย์ ไม่ใช่ว่าจะชี้แต่จุดชี้แต่ตำหนินั่นมันไม่ใช่เลยล่ะครับครูบาอาจารย์เรื่องตำหนิ เรื่องจุดมาชี้เป็นชี้ตายว่าพระแท้ มันไม่ถูกมันไม่ใช่นะครับ ต้องดูธรรมชาติดูเนื้อนะครับไม่ว่าเป็นพระอะไร นะครับ จะเน้นแต่แบบจุดเป็นจุดตายเน้นพิมพ์อย่างเดียวนะครับ โดยเฉพาะพระผงเนี่ย ก็จะมีรอยยุบรอยย่นอะไรต่างๆเพราะมวลสาร นะครับ ทุกชนิดนะครับ จะมีการหดตัวยุบตัวแล้วพระบางองค์อาจจะบิดจะงอ อะไรต่างๆผมเห็นบางทีหลายๆท่านมาชี้แต่จุดเพื่อจะเป็นจุดขายนั้นเป็นนักแบบ ขายพระนะครับไม่ใช่นักสะสมพระอย่างพวกเซียนอย่างขนุนอย่างพวกเรานะครับ ก็คอยดูนะครับครูบาอาจารย์ว่าผมจะถ่ายพระสะสมทั้งหมดนี่ก็พันกว่าองค์ไปแล้ว ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูและศึกษาทุกแบบทุกพิมพ์ทุกชนิด ที่ผมมีนะครับ เพื่อจะได้ศึกษาพระอย่างกว้างๆไม่ใช่ว่า ไปชี้แต่จุดเป็นจุดตายนี่แท้นี่แท้นี่ อะไรต่างๆเราไม่ใช่นักขายพระนะครับแต่เราเป็นนักสะสมครับ เป็นพันองค์นี่ไม่น้อยนะครับครูบาอาจารย์พระ ที่อยู่กับผมนี่ก็ ถ่ายไปแล้วพันกว่าองค์ก็ยังเหลืออีก ไม่รู้เท่าไหร่ยังไม่รู้ครับก็จะถ่ายทอดถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆนะครับครูบาอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับศูนย์พระ ARL ครับสวัสดีครับ